จากเวทีระดมความคิดเห็นแบบมีส่วนร่วมของเกษตรกร และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 3 ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ได้มีการประชาสัมพันธ์รับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร และมีเกษตรกรให้ความสนใจ และรวมกลุ่มกันขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสำนักงาน คือกลุ่มแปรรูปอาหารทะเล ตำบลบางริ้น ซึ่งเป็นการจับกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่ที่มีกิจกรรมการแปรรูปอาหารทะเลเหมือนกันจำนวน 11 คน โดยมีนายไกรสร เงาสินชัย เป็นประธานกลุ่ม มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ จัดทำแบรนด์สินค้า จัดทำแพ็กเกจของกลุ่มให้ได้มาตรฐาน สามารถจัดทำโครงการเพื่อเสนอเข้าถึงแหล่งเงินทุน และขอองค์ความรู้ใหม่ๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้กลุ่มมีการพัฒนาสินค้าและผลผลิตให้ดียิ่งขึ้น และแก้ไขปัญหาราคาสินค้าตกต่ำ หลังจากที่ได้มีการขึ้นทะเบียนกลุ่มองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง กลุ่มมีการจัดทำหนังสือขอความอนุเคราะห์หอองค์ความรู้ ด้านการแปรรูป การสร้างแพ็กเกจ และการจัดทำโลโก้ สร้างองค์ความรู้และเทคนิคใหม่ๆ เพื่อยกระดับการผลิตและการขายผลผลิตในรูปแบบวัตถุดิบราคาตกต่ำ เป็นการแปรรูปที่ได้มาตรฐานครอบคลุมเชื่อมโยงทั้งกระบวนการผลิตและการตลาดให้กับกลุ่ม สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ได้ทำการประสานงานหาผู้มีองค์ความรู้ ประสบการณ์ และมีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ โดยติดต่อไปยังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง ในการให้องค์ความรู้กับกลุ่ม ต่อมาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ได้จัดกิจกรรมขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร ภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล ปี 2564 ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 6 ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง โดยมีคณะอาจารย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง เป็นผู้อบรมให้องค์ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น ด้านทฤษฎี ด้านเทคนิคในการถนอมอาหาร และด้านการปฏิบัติในการแปรรูปอาหารทะเล ได้มีการอบรมกลุ่มให้ออกแบบแพ็กเกจที่ดูทันสมัยน่าจับต้อง น่าซื้อดูสะอาด และเทคนิคในการออกแบบโลโก้ที่ดูทันสมัยให้กับกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลตำบลบางริ้น จนถึงขั้นตอนการบรรจุอาหารทะเลแปรรูปลงในแพ็กเกจให้มีความสวยงาม การอบรมให้องค์ความรู้ในครั้งนี้ นอกจากกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลตำบลบางริ้นแล้ว ยังมีเกษตรกรในพื้นที่ที่ประกอบกิจกรรมประเภทเดียวกัน หลังจากการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลปี 2564 กลุ่มแปรรูปอาหารทะเลตำบลบางริ้น ได้รับองค์ความรู้ที่ได้ในด้านต่างๆ จากการอบรมนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมแปรรูปอาหารทะเล และสามารถดัดแปลงองค์ความรู้ที่ได้ ผลิตสินค้าอาหารทะเลแห้งในรูปแบบใหม่ๆ ให้กับกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ